Ladies and gentlemen, this is the main event. All three judges this contest in favor of your winner by unanimous decision.
เอาละครับผมการแข่งขันกันระหว่าง เฟอร์รารี แฟร์เท็กซ์ นะครับผม กับนักมวยจากประเทศอุซเบกิสถาน มาฟลุด ตูปิเยฟ นะครับ เฟอร์รารี แฟร์เท็กซ์ จากประเทศไทยมาจากค่าย แฟร์เท็กซ์ นะครับผม ค่ายนี้ก็เป็นค่ายชื่อดังนะครับ มีนักมวยดังๆหลายคน แล้วก็เป็นแบรนด์ขายอุปกรณ์กีฬาที่ดังมากๆนะครับ ในประเทศไทยและก็นอกประเทศไทยในกีฬามวยนะครับผม ตัว Ferrari นี่คือสูงพอๆกันกับมาฟลุดนะครับ Ferrari กับมาฟลุดสูงกันประมาณ 175 เซนนะครับผม ซึ่งไม่มีคนไหนเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับในแมตช์นี้ เพราะว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆครับ จะได้เปรียบเสียเปรียบก็คงเป็นเรื่องอายุครับผม เพราะว่าตัว Ferrari เนี่ยอายุก็แค่ 26 ปีนะครับ ส่วนตัวมาฟลุดนี่เหมือนจะอายุจากที่เช็คประวัติมาก็ประมาณ 33 ปีแล้วครับผม มาจากค่ายไทเกอร์มวยไทย อันนี้ก็ค่ายดังนะครับ เห็นนักมวยดังดังหลายคนมาก โดยเฉพาะคนต่างชาติมาจากค่ายนี้นะครับผม ตัว Ferrari นี่จากการที่ผมสังเกตมาจะเป็นมวยแนวดักจังหวะดักเชิงนะครับ มวยจังหวะ2 แล้วก็จะเป็นมวยที่เน้นวงนอกนะครับผม เข้าออกไว และเป็นคนที่มีระบบป้องกันที่ดีมากๆครับผม ถ้าสังเกตดีๆจะมีทั้งลูก โอ้นี่ก็ลูกเข้าไปบวกนะครับผม คือแต่สังเกตนะครับ คือจะไม่ได้เข้าไปบวกมั่วๆนะครับ คือจะเข้าไปในจังหวะที่เล็งไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าสังเกตจังหวะที่โดนโต้กลับมาครับ จะเห็นว่าตัว Ferrari เนี่ยคือ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะดูนะครับผม ไม่เข้ามั่วๆครับ เล่นวงนอกหาจังหวะ เนี่ยครับ ไม่มั่นใจจะโดดออก เนี่ยครับ มีการดึงหลบ โยกหลบนะครับผม มี skill การโยกหลบ มีการโดดออกใช้ footwork นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เดี๋ยวดูนะครับผม เริ่มเข้ามุมแล้ว อ๋อ หมุนออกครับผม เดี๋ยวจะ ผมว่าจะเริ่มจะเห็นอีก เดี๋ยวคนจะเห็นอีก skill หนึ่งที่ผมเห็น Ferrari ใช้ครับผม ซึ่ง เดี๋ยวยังไม่ถึงจังหวะมั้งครับ คือแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เจอกันระหว่างมวยหมัดนะครับผม มาฟลุดเป็นมวยหมัด ส่วน Ferrari นี่เป็นมวยวงนอก ที่เน้นเตะหน่อย ก็ ต้องดูครับ ถ้าเข้าวงในได้ แล้วโดนใส่ combination เฟอร์รารี่ก็อาจจะแพ้มาฟลุดได้นะครับ แต่ว่าถ้ามาฟลุดเข้าไม่ได้เลยจริงๆเนี่ย แล้วโดนดักเตะไปเรื่อยๆ ก็จะแพ้ครับผม มีการใช้การ์ดป้องกันนะครับผมเฟอร์รารี่ เป็นนักมวยไทยที่ผมว่าค่อนข้างมีความครบเครื่องในเรื่องของระบบป้องกันสูงมากๆครับ คือต้องการใช้เชิงจริงๆ เขาต้องการที่จะ ใช้ Fight IQ นะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับ อาวุธครบอยู่นะครับเนี่ยใช้หมัดก็เป็นใช้เตะก็ได้ เตะดูไวด้วยครับ ดูแม่นยำดีมาก เนี่ยครับ เห็นท่าที่โดดออกไหมครับ จะใช้เหมือนกับใช้มือ เป็นการ manipulation นะครับผม คือเอา มือยื่นออกไปด้วยนะครับ มันจะช่วยได้เยอะมากนะครับ เป็นเทคนิคที่นักมวยสากลใช้กันเยอะมากนะครับผม การ manipulation ถ้าจำไม่ผิดคนที่ใช้บ่อยๆ น่าจะเป็น ซอนนี่ลิสตัน ที่จะใช้หมัดนำ แต่ว่าอันนั้นใช้เพื่อค้ำคู่ต่อสู้นะครับผม หรือว่า จอร์จ โฟร์แมนก็เหมือนจะใช้การ manipulation เหมือนกันครับ แล้วก็มีแลร์รี่ โฮมส์ ก็ใช้เหมือนกันครับผม ช่วยได้ครับ ช่วยในการแบบว่าบัง เป็นการบัง คือเหมือนกับ เวลาเตะก็มียกบัง ส่วนหมัดก็นอกจากบล็อกเนี่ยก็จะมีแบบ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เนี่ยแหละครับ ใช้หมัดนำไปบังวิถีของคนที่จะเข้ามาต่อยนะครับผม ครบเครื่องครับในเรื่องของระบบป้องกันสำหรับผมนะครับผม ตัว Ferrari นี่คือ มี discipline นะครับ มีวินัยในการรักษาระยะที่ดีมากๆ ไอดอลของเขาคือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ซึ่งก็ไม่แปลกใจครับผม ดูจะชอบใช้ชั้นเชิงเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ในอนาคตอย่างน้อยๆในรุ่นของคิกบ็อกซิ่งนี่ อาจจะได้เห็น Ferrari ใน การเจอกับคนที่เป็น big name อย่างเช่นน้องโอหรือว่าเฮกเกอร์ตี้ได้นะครับ เพราะว่า เฟอร์รารี่นี่ก็อันดับ 5 นะครับของ ONE นะครับ ซึ่งก็ มีโอกาสสูงครับที่ในอนาคตเนี่ยจะได้ไปชิงแชมป์ สักเส้นนะครับผม โอ้ยโดนเทลงไปนะครับ แม่ ไม่ง่ายครับ ไม่ง่าย คือที่เห็นในตอนนี้กันนี่อ๋อตกยก2แล้วนะครับยกสุดท้ายแล้ว คือมันเหมือนจะง่ายนะครับ การที่เฟอร์รารี่เนี่ยคือค้ำค้ำยันยันถอยถอยแล้วหาจังหวะ ดักเตะดักต่อย คือแต่จริงๆแล้วคือมันต้องใช้ สมาธิแล้วก็ วินัยในการแบบรักษาระยะมากๆนะครับ เพราะว่า ถ้าปล่อยให้ตัวมาฟลุตเนี่ยเข้ามาใกล้มากเกินไปนะครับผม แล้วก็ใส่ combination แบบกดติดๆเนี่ยคือเฟอร์รารี่ก็ร่วงได้ครับ น่าจะรู้กันดีก็เลยคงวางแผนกันมาแล้วนะครับผม เนี่ยครับจะไม่ค่อยเห็นนะมาฟลุตใส่ได้เกิน2หมัดเลยครับ น้อยครับ เพราะเฟอร์รารี่ก็ทำไมกันไม่บังก็โดดออก หรือว่ากอด หรือว่าเด็ก หรือว่าดักเตะอะไรเงี้ยนะครับผม นี่ท่ายากนะครับท่ายากไม่โดนนะครับ <laughs> หมัดกลับนะครับ หรือว่า spin back fix โอ้ย ไม่ยอมอยู่ในวิถีง่ายๆครับเฟอร์รารี่ฉากหลบออกมา พูดได้เลยว่าโดนนวดนะครับผมตอนนี้มาฟลุต แต่ก็ยอมรับในหัวจิตหัวใจนะครับผมคือเดิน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  อยากจะเข้าไปต่อยให้ได้ครับ <laughs> แต่มันก็ต้องอย่างเงี้ยครับ คือนักมวยมันก็ต้องสู้นะครับผมไม่ใช่ว่า เราจะรู้สึกว่าเราจะยอมแพ้ได้บางที เกมเปลี่ยนได้ภายในไม่กี่วินาทีด้วยซ้ำครับผม ยิ่งนวมเล็กนี่โอ้โหเปลี่ยนภายในแบบ พริบตาครับผมพริบตา บางคนนี่เหมือนจะมีความได้เปรียบสูงอ้าวผ่านไปไม่กี่วิครับอ้าวหลับไปแล้ว <laughs> เป็นนวม MMA น่าจะ4ออนซ์มั้งครับผม โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ เพราะว่า เนื่องจากมีการต่อยนี่บางทีมันมีการหรือว่าการปล้ำข้างในบางทีมือมันพันกันมันจิ้มตากันได้ครับผมจะ ค่อนข้างจะสนับสนุนนวมแบบ คลุมทั้งนิ้วมากกว่าครับผมอย่างเช่นอาจจะเป็นถ้าอยากได้ให้น็อกกันไวหน่อย ก็อาจจะเป็นนวม4ออนแบบสากลแบบแมสไฟนะครับผมซึ่งแบบ กติกาประเภทไม่มีน็อกไม่มีแพ้ครับผมซึ่ง ก็บางเหมือนกันครับแค่ นิ้วไม่หลุดออกมานะครับแต่ก็แล้วแต่คนจะมองครับนานาจิตตังเพราะว่าการที่มีนิ้วมาช่วยเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องการปล้ำมวยไทยด้วยเหมือนกันครับผมจังหวะปล้ำ แต่จริงๆแล้วก็ ต่อให้ นิ้วไม่ออกมาก็ยังปล้ำได้ครับโอ้ น็อกดาวน์ไหมอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่น็อกดาวน์เป็นจังหวะที่น่าจะลื่นครับผม คือนักมวยไทยที่แข็งแรงครับต่อให้ ไม่ได้ใช้นิ้วช่วยในการปล้ำนะครับผมในการล็อกก็จะใช้ข้อมือครับที่แข็งแรงในการล็อกได้อยู่ดีถ้าล็อกเป็นนะครับผม โอ้ยจบแมตช์แล้วครับ ผู้ชนะคือ เฟอร์รารี่ไม่แปลกใจครับผมคือทั้งแมตช์นี้ไม่กังขาครับ บังอาวุธได้เก็บอาวุธได้ป้องกันตัวตลอดหาจังหวะเตะคืนต่อยคืน คือตัวมาฟรุตเจาะไม่เข้าครับคุมพื้นที่ได้ดีมาก ก็ถือว่าเป็นแมตช์คุณภาพนะครับผมอาจจะไม่มีแอคชั่น เร้าใจเยอะมากแต่ว่าเป็นการแข่งขันกันที่แสดงถึงสไตล์ที่แตกต่างกันได้ดีครับระหว่างมวยเดินต่อยหมัดนะครับแล้วก็มวยที่จะเข้าไป ที่จะเว้นระยะแล้วก็หาจังหวะ2นะครับผม ผมเจริงไซวิต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ